สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 ค่ะทุกคนวันจันทร์เนาะค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการจอเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกรอบจนพี่น้องเอาอีกแล้วนะคะ ทุกคนหุ้นมานะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนค่ะถ้าไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคน เราไปดูวันที่ 10 ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดสำหรับวันที่ 10 จะให้เด่น 2 และ 1 นะคะ มา 3 3 4 3 2 เด่นมา 2 คู่ 2 3 3 2 ใจบริจับให้พี่น้องสำหรับวันที่ 10 นะคะ เลขเด่นประจำวัน 1 กับ 6 หลุดหมดนะคะ พี่น้องคะไปต่อลุ้นต่อวันที่ 11 นะคะ ใจก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเช่นเคยสำหรับวันที่ 11 นะคะ ทุกคน เรามาดูกันค่ะสำหรับวันที่ 11 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะ ทุกคนใจได้อยู่ที่เลข 9 และ 8 นะคะ ทุกคนค่ะพี่น้องเจ็บบอกไปค่ะพี่น้องค่ะลืมน้ำเด้อพี่น้องค่ะเด่น2และ 1 นะคะ ทุกคนมา 3 3 4 3 2หลุดพี่น้อง2เข่านะคะ ทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวันหลุดสั่นว่าพี่น้องแอดมินก็ได้ทรงสีเว้าไปน้ำลืมไปน้ำเด้อพี่น้องค่ะเฮ็ดลายคลิปลายตีกันนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยนะคะ ทุกท่าน FC ขาสำหรับผู้ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะ ทุกคนสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันและพี่น้องมีเข้าไม่หลุดทุกมือนะจ๊ะเด้อบ่ได้เข้าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือนะคะ ทุกคนบางวันก็จับคู่เข้าบางวันก็จับคู่หลุดแล้วแต่วันพี่น้องขามาดูค่ะ9นะคะ ทุกท่าน93 94 97 92 8ค่ะทุกท่าน89 83 84 82นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่ 8998นะคะ FC ค่ะคู่ที่แอดมินชอบ1คู่นะคะมื้อนี้ใจมัก9449ถ้าพี่น้องมักก็สามารถตามใจได้บ่มักให้ผ่านได้ค่ะทุกคน มาดูเลขเด่นประจำวันค่ะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละ เหลือ4คู่นะคะ ทุกคนต่อวันบางคู่ใจก็ไม่ได้จับคู่ให้นะคะ ถ้าฉันชอบฉันค่อยตามนะคะ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่2และ7เบิ้ลประจำวันคือ22กับ77นะคะ ทุกท่าน2กับ7นี้สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคน เด่นวันนี้9กับ8นะคะ เด่นประจำวัน2กับ7เป็น92 97 92 29 97 79จับให้ทั้ง2คู่นะคะ8ค่ะ82 28 87 8 78นะคะ ทุกคน87 78 7เพื่อที่จับให้ ตัวเลขหลายตัวพี่น้องถ้าพี่น้องมากก็สามารถตามได้นะคะส่วน93 83 84ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ถ้าชอบก็ตามได้นะคะทุกท่านไม่ชอบก็ผ่านได้เลยหรือจะจับคู่ใหม่ก็แล้วแต่ความชอบนะคะทุกคนคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะทุกคนขึ้นอยู่กับดวงพี่น้องคะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะวันที่11พฤศจิกายน2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขผู้สุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ